สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านกกอกนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านกกอก ผมก็ฟูๆหน่อยนึงนะคะ นอนเยอะนะคะ ก็นั่งอยู่ริมถนนนะคะ รถก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็อยู่แถวริมถนนนี่แหละนะคะ ก็สาวปานได้ดูไลฟ์สดนะคะของเพื่อนๆนะคะ ที่วัดดอนสวรรค์นะคะ ที่เราคงจำกันได้นะคะ วันที่พวกเรานะคะ เรายูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนนะลุงพลป้าแตนพร้อมยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่ร่วมกันทำกฐินเก้าวัดนะคะ ค่ะก็มันเห็นแล้วมันเป็นที่ปลาบปลื้มนะคะ น่าดีใจถนนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่นะคะ เห็นแล้วมันแบบน่าทึ่งนะคะ น่าดูน่าปลาบปลื้มใจนะคะ ค่ะ คือเนาะทางวัดนะคะที่สร้างถนนนะคะคอนกรีตนะคะ ถนนนะคะมันจะขาดอยู่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ คืองบไม่พอนะคะ งบที่เราทำกฐินนะคะ คือมันไม่พอขาดอยู่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ค่ะ ก็โอ้ยนะคะเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ หลายๆช่องนะคะ ที่ไม่ว่าจะไปก่อนหน้านั้นนะคะ หรือไปทีหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายรอบนอกนะคะ ทั้งเขาพี่ธนันนะคะ หลายๆช่องนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนะคะเพราะว่าสาปันก็ไม่ได้ดูทุกช่องนะคะ ที่สายรอบนอกด้วยนะคะ ช่วยกันนะคะ ปักหมุดนะคะ เลขที่บัญชีวัดนะคะ คือ คือยังไงอยากให้ เอฟ ซี นะคะ ได้ร่วมบุญ คืออยากทำถนนให้มันแล้วเสร็จนะคะ ให้ถนนแล้วเสร็จเนาะ เพราะว่าขาดอยู่ แปดสิบ เมตรนะคะ ก็เชื่อนะคะว่าพลังบุญนะคะจาก เอฟ ซี นะคะ สาย พี ที นะคะ สาย ที พี นะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ต้องทำได้นะคะ ต้องร่วมบุญนะคะ ก็เห็นหน้าท่านผู้ใหญ่นะคะ ตอนที่เขาสัมภาษณ์นะคะ ก็เหมือนเหมือนท่านก็อยากได้ อยากให้ทำให้เสร็จนะคะ เห็นสีหน้าท่านเห็นอะไรก็เห็นแล้วก็โอ้ยนะคะ ท่านก็อยากได้แล้วอยากคล้ายๆว่าท่านก็อยากทำให้มันแล้วเสร็จนะคะ ก็ได้แต่หวังนะคะค่ะ แล้วก็ได้ยินคำคำพูดหนึ่งนะคะ ของชาวบ้านเออแล้วค่อยพูดทีหลังนะคะคำพูดนั้นนะคะ ค่ะ ของชาวบ้านจำปาดงนะคะ ที่พูดนะคะ ค่ะก็เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ งบขาดอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท ตีไปเลยค่ะ หนึ่งแสน บาทนะคะ ก็ถนนคอนกรีตก็จะแล้วเสร็จนะคะ จะแล้วเสร็จเนาะ พูดถึงนะคะ ก็ นั่นแหละนะคะ ก็ด้วยพลังบุญนะคะ เอฟ ซี ตัวยงนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ทั่วสารทิศทิศทางนะคะ ได้ดูไลฟ์สดนะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องช่องเล็กช่องน้อยนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะสาวปานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่ช่วยปักหมุดนะคะไลฟ์สดด้วยนะคะ ปักหมุดไลฟ์สดด้วยนะคะ แต่ละวันแต่ละวันนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะนะคะค่ะ ปักหมุดบอกเลขที่บัญชีวัดนะคะทำให้ ทางไปวัดดอนสวรรค์นะคะ ได้คอนกรีต ได้อะไรครบถ้วนนะคะ สมบูรณ์นะคะ เกินเป้าอีกต่างหากนะคะ ได้ข่าวว่าเกินเป้าอีกต่างหากนะคะ ครบนะคะ ครบเกินอีกต่างหากนะคะ จนผู้ใหญ่บ้านนะคะ กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ ขอบคุณทั้งน้ำตานะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์นะคะ ที่ช่วยกันบอกบุญนะคะ ต่อๆกันนะคะ โดยปักหมุดเลขที่บัญชีวัดนะคะค่ะสาวปานก็อยู่นี่ก็สาวปานก็ปักหมุดอยู่นะนะคะ ก็มีคนเข้ามาดูในช่องของสาวปานก็โอนร่วมทำบุญนะคะ เห็น เขาพี่เสือนะคะ พี่สมรนะคะ พี่แอนนะคะ ตอนเข้าไปแรกๆนะคะ ช่องพี่เสือก็จะคนดูเยอะหน่อยนึงก็พี่เสือก็ด้วยสปิริตนะคะ ที่การเป็น YouTube นะคะ การเป็น YouTube นะคะ ปักหมุดเลขที่บัญชีวัดนะคะ คือรู้แล้วนะคะว่ามันขาดอยู่ แปดสิบ เมตรนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี ก็ขอเลขที่บัญชีวัดนะคะ ก็เลยต้องปักหมุดนะคะให้นะคะ เอฟ ซี ก็โอนร่วมนะคะ คนละร้อยสองร้อยบางคนก็ สองพัน นะคะ บางคนก็ หนึ่งพัน นะคะ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะคะ แต่ละคนก็อยู่ที่กำลังศรัทธานะคะของแต่ละคนนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ไม่คาดคิดนะคะ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เสียงโทรศัพท์โทรมาบอกว่า ยอดได้แสนห้านะคะแสนห้าแสนหกนะคะ เดินไปแค่ไม่กี่ก้าวนะคะ เดินไปบอกว่าแสนแปดนะคะ แต่ช่วงนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะ คิดเอานะคะ ถ้าไม่ปิดงบก่อนนะคะ โอ้ยนะคะตะเลิดเติงนะคะ ก็ทางผู้ใหญ่ก็ต้องปิดนะคะ ปิดงบก่อนนะคะ แล้วค่อยเวลาจะทำอะไรนะคะ แล้วค่อย แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเราจะประสานงานนะคะ เวลาจะให้ทาง ลุงพลป้าแตนนะคะ ช่วยทำบุญทำผ้าป่าทำอะไรต่างๆนานานะคะ ค่อยปรึกษาหารือนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอฟ ซี นะคะ ค่อยปรึกษานะคะ เพราะว่า เรา YouTube นะคะ กับหมู่บ้านจำปาดงนะคะ ก็ เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะ รักนะคะกันนะคะ ถ้าไม่มี จำปาดงนะคะ เราก็คงไม่ได้ไปอยู่บ้านแห่งนั้น องค์ปู่ก็คงไม่ไปอยู่ที่นั่นนะคะ องค์ปู่ก็คงจะ นี่แหละ ตั้งแต่สมัยอยู่กกอกนะคะ องค์ปู่นะคะ อยู่กกอกนะคะ ก็เสียดายนะคะ เสียดายองค์ปู่มากเลยนะคะ ถ้าอยู่กกอกก็คงจะกกอกก็คงจะเจริญแล้วนะคะ ก็ได้แต่คิดได้แต่ฝันเอานะคะ ค่ะสปานก็ได้ยินคำพูดหนึ่งนะคะคำพูดของชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะ ที่มันแบบ ฟังแล้วมันแบบ อื้อหือแบบปลาบปลื้มนะคะปลาบปลื้มดีใจนะคะ ที่ชาวบ้านนะคะ เขาพูดคำนี้นะคะ บางคนเขากั้นน้ำตาไม่อยู่นะชาวบ้าน คือเขาพูดว่าถ้าไม่มีลุงพลป้าแตน ถ้าไม่มี เอฟ ซี ถนนก็จะไม่มี ถนนก็จะไม่มีแบบนี้ จะไม่มีทางคอนกรีตอย่างนี้นะคะ อยู่มาไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ถนนก็ มันขาดแคลนนะคะ พูดถึงนะคะต้องหางบนั้นงบนี้มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ แต่ด้วยพลังศรัทธาพลังบุญนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ร่วมกันสร้างถนนหนทางนะคะ สร้างถนนก็เหมือนสร้างปูทางให้เราไปสวรรค์นะคะ เหมือนตัวอย่างเช่น วัดดอนสวรรค์นะคะ ค่ะ ก็มันปลาบปลื้มนะคะ ก็เลยขอพูดหน่อย ขอพูดบ้างนะคะ ดีใจนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ทุกท่านแต่ละคนแต่ละคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ค่ะ แต่ละคนนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ถึงไม่ได้ลงมือกวาดพื้น กวาดอะไรต่างๆนะคะ แต่ได้ปักหมุดเลขที่บัญชีวัดได้บอกบุญ นั่นคือบุญอันใหญ่แล้วนะคะ หลายคนนะคะ ได้ทำบุญนะคะ ต้องกราบขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณผู้นำชุมชนนะคะ ที่ท่าน โอ้ยมันพูดไม่ออกนะคะ ที่ท่านนะคะ รักลุงพลป้าแตนนะคะ เมตตานะคะ เหล่า YouTube นะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ อย่าง ยกตัวอย่างนะคะ งานนะคะ บวงสรวงองค์ปู่นะคะ ท่านผู้ใหญ่จำปาดงนะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะ รวมๆเลยนะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ถึงตีหนึ่งตีสองนะคะ ไม่กลับนะคะ อยู่จนกว่าเลิกงานนะคะ เห็นแล้วโอ้ยนะคะ น่าทึ่งนะคะ น่าทึ่ง ให้ออกไปเต้นก็ออกไปเต้นนะคะ คือมีความน่ารักนะคะ มีความน่ารักนะคะ มีความน่ารักนะคะ เป็นกันเองนะคะ ไม่ถือเนื้อถือตัวนะคะ ค่ะ นั่นแหละ ต้องขอบคุณนะคะ ในสปิริตในการเป็นผู้นำจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอกล่าวว่า พวกคุณสมกับเป็นผู้นำผู้ใหญ่บ้านจริงๆนะคะ ขอบคุณที่รักความเจริญ ขอบคุณที่รักการพัฒนา ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้หมู่บ้านเจริญนะคะ ค่ะ ก็ด้วยความยินดีนะคะ ใครๆก็ชอบความเจริญเนาะ เอฟ ซี นะคะ ใครๆจะไม่ชอบหรอกความเงียบนะคะ โอเคนะคะ ก็สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปนะคะ ลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ่ายทำบรรยากาศดีๆนะคะ ในกกอกนะคะ ให้เห็นนะคะ ให้เห็นเนาะ เอฟ ซี นะคะ ก็นี่แหละนะคะ อยู่บ้านป่านะคะ เงียบสงบนะคะ ถนนหนทางก็รถก็ก็ไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีองค์ปู่ปริจิตรนะคะ โอ้ยแถวข้างทางนี่คงจะได้ขายของแล้วนะคะ ฝันเอาฝันเอาก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญกันมาขอให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนานะคะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ ไม่จนค่ะ ขอบ๊ายบาย